โอเค สวัสดีทุกท่านครับผม ก็ <coughs> ก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็จะเป็น อืม เป็นตัว เอ่อ บ้านดินสองชั้นเนี่ยนะครับ ก็วันนี้ ว่างสักพักหนึ่งครับผม ก็คือ อ่า จะพูดว่าไงดี วันนี้ผมก็จะมารวบรวมค่าใช้จ่ายให้ ให้ฟังนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า หลังนี้ ก็จะเป็น บ้านดินสองชั้นนะครับ แต่ว่า <coughs> ใช้เป็นทำร้านตัดผมนะครับ แล้วก็ร้านกาแฟด้านล่างนะครับ ก็ตอนนี้งบประมาณนะ ก็ ดีดมาคร่าวๆแล้วครับผมก็ใกล้เคียงที่สุดครับผมก็คือ อืม ก่อนอื่นนะครับ หลังนี้นะครับ เราจะต้องมีการ เทพื้นก่อนครับผม ตัวเนี้ยเทพื้นหนาที่เจ็ดเซนนะครับ อ่า ตอนแรกเราจะทำเป็นโรงจอดรถ แต่ทีนี้ ก็ เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ ก็ เนื่องจากไม่อยากให้บังตัวบ้านนะครับ ก็เลยนำมาทำทางด้านนี้นะครับผม ก็ ก็ทำเป็นรูปแบบ สองชั้นนะครับผม แล้วก็ อืม การเทพื้นนี่จะอยู่ พื้นปูนเนี่ย ก็จะทำเป็นสองส่วนนะครับ ก็จะเทพื้นตรงที่เป็นร้านหนึ่งส่วน แล้วก็เป็นโรงรถอีกหนึ่งส่วนนะครับ ก็มันจะรวมแล้วอยู่ประมาณสัก สอง สองหมื่นกว่าครับผม แล้วก็ มี อันนี้อันนี้ต้องแยกตัวส่วนตัวนี้ก่อนนะครับก็คือเราจะแยกเป็นอ่า เป็นตัวสองชั้นตัวนี้เลยอ่าโอเคก็จะมีโครงสร้างนะครับก็จะมีการเทพื้นเจ็ดเซนนะครับแล้วก็มีการวางไวเมตเรียบร้อย ก็อันนี้ราคาพื้นอยู่ที่ประมาณ หมื่น หมื่นสี่ประมาณนี้นะครับยังไม่รวมค่าแรงแล้วก็ ทีนี้มันก็จะมี ก้อนดินนะครับตรงนี้ เราก่อพื้นที่นะครับก็จะเป็นห้าคูณห้านะครับ ก็คือ ห้าคูณห้าเมตร แล้วก็สูงด้านล่างเนี่ยครับจะสูงอยู่ที่สองเมตรหกสิบเซนนะครับผม ก็ ก็จะมี ด้านล่างนะครับสูงสองเมตร สองเมตรสี่สิบเซนอ่าพูดผิดอ่าสองเมตรสี่สิบเซนนะครับแล้วก็คือ หลังนี้ใช้ก้อนดินทั้งหมดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ก้อนนะครับ ด้านล่างสูง สองเมตรสี่สิบด้านบนสูงอีกสองเมตร ยี่สิบครับผม ตัวนี้นะครับสูงแค่สองเมตรยี่สิบแล้วก็ เป็นการทำหลังคาดิน แต่หลังคาดินนี้ต้องต้องแยกออกเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า อืม ผมคิดแค่จำนวนโครงโครงสร้างก่อนนะครับ ก็จะมีก้อนดิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ก้อน แล้วก็มี ตรงนี้ก็จะมีแผ่นพื้นนะครับแผ่นพื้นที่เข้ามาทำเป็นชั้นสองนะครับ ประตูหน้าต่างช่องแสง ทั้งโครงสร้างเหล็กตัวร้านกาแฟ กับพื้นสมาร์ทบอร์ดยี่สิบมิลตัวนี้นะครับ ก็ ตรงนี้ใช้อยู่ที่ สมาร์ทบอร์ดชั้นสองนะครับมันจะอยู่พื้นที่มันจะเพิ่มมาอีกนิดนึงก็คือ ใช้สิบเก้าแผ่นนะครับก็คือยื่นด้านซ้าย หนึ่งเมตรยื่นด้านขวาเมตรห้าสิบนะครับก็คือตัวด้านบนเนี่ยพื้นที่จะเป็น เจ็ดเมตรนะครับผมเจ็ดคูณเจ็ดนะครับตัวด้านบนที่ทำเป็นพื้นยื่นออกไปนะครับ แล้วก็มี ก็มีพวกลวดเชื่อมใบตัดอะไรพวกนี้ธรรมดานะครับ แล้วก็มีน้ำยา น้ำยานี่ก็คือ ต้องบอกก่อน <laughs> พลาดไปรอบแรกก่อนนะครับ เรื่องเรื่องการทำ หลังคาดิน ซึ่ง ก็เหมือนที่ผมเคยบอกหลายๆคลิปไปแล้วนะครับ เนื่องจากเราใช้น้ำยาที่ ส่วนผสมอาจจะไม่เข้มข้นนะครับ เนื่องจากพอโดนฝนไปเรื่อยๆปุ๊บ ทีเนี้ยฟองมันเกิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ ทำให้เกิดเป็น ฟองขึ้น พอฟองขึ้นปุ๊บ น้ำมันก็มีการซึมเข้าผ่านหลังคาดิน ทีนี้ฝนตกมาแรงๆแรงๆแรงปุ๊บก็ ตัวน้ำยาก็ไม่อยู่นะครับ ตัวน้ำยาตรงนั้นนะเสียเปล่าไปอยู่ที่ผมใช้ไปประมาณ สี่สิบ ลิตรครับผม ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทครับผม เกือบๆประมาณนี้แหละคร่าวๆ หกเจ็ดพัน เนี่ยครับ ประมาณนี้ แล้วก็เรามา แก้ไขจบโดยการใช้เป็น ตัวล็อกซอยกับ ไฮโดรการ์ดนะครับ ในการถีบน้ำเสร็จแล้วก็เผื่อมีตรงแตกตรงอะไรก็เราใช้เป็นตัวถ่ายสิวนะครับ ก็ จบปัญหาเรื่องหลังคาดิน โครงสร้างทั้งหมด แล้วก็ใช้เหล็กนะครับ ในจุดพวกนี้ อืม โครงหลังคาที่รับกำแพงดินนะครับ ผมจะใช้เหล็กเป็นสามคูณหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ สามคูณหนึ่งวิ่งนะครับ แล้วก็ตัวกลางนี่ก็จะใช้เหล็กเป็น ตัดเป็นตัววงกลมนะครับ ในในที่เคยเห็นนะครับ ที่ผมลงไปนะครับ ก็อยู่ที่เมตรยี่สิบ องศาตรงนี้พื้นที่ข้างบนเนี่ยจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบตารางเมตรนะครับ พื้นที่เฉพาะหลังคานะครับ เจ็ดสิบตารางเมตร อ่า ก็ใช้เป็นโครงเหล็กสามคูณหนึ่งนะครับ ถัก รอบเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เราก็จะมีการทำ curve เล็กๆน้อยๆนะครับ การขึ้นการลงเพื่อที่จะให้มีความแตกต่างนะครับ ก็อันนี้ เราคิดได้แค่โครงสร้างกับ ตัว ตัวราคาเหล็กทั้งหมดนะครับ ว่าจะงบประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเค ทีนี้พอเหล็กเสร็จ ก็จะมีการใช้น้ำยานะครับ น้ำยาตรงนี้ผมใช้ พอเสร็จจบปุ๊บผมแก้ใหม่ก็คือฉาบใหม่เสร็จ แล้วก็มาแก้จบโดยการใช้ล็อกซอยนะครับ ผมใช้ไปที่หกลิตร ก็หกลิตรในอัตราส่วนที่ สาม เอ้ย หนึ่งต่อห้าลิตรนะครับผม ล็อกซอยหนึ่งลิตร ใช้น้ำผสมห้าลิตร แล้วก็พ่นนะครับ พ่นทั้งหมดเลยครับ เจ็ดสิบตารางเมตรนะครับ พ่นเสร็จ แล้วก็ ผมมาใช้ตัว ไฮโดรกาด ป้องกันอีกหนึ่งรอบก็คือป้องตัวน้ำยาถีบน้ำนะครับผมใช้ไปสามลิตรนะครับไฮโดรกาดตัวนี้นะครับใช้ในอัตราหนึ่งต่อสามลิตรนะครับผม อันนี้เฉพาะคนที่ทำหลังคาดินนะครับก็ จะเผยแพร่ไว้ให้ดูนะครับว่าเราเราทำประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ จะมี ไทซิลนะครับผมใช้ไปทั้งหมดสิบลิตรนะครับเพื่อที่จะ เนื่องจากมันมีรอยแตกเยอะนะครับเนื่องจากการทำ ดินพอทีนี้ล็อกซอย เราใช้ดินบางๆไปนะครับตัวน้ำยาพอเวลาพ่นไปมันจะเกิดแรงอัดนะครับคือคือ มันจะบีบตัวขึ้นมาพอบีบตัวขึ้นมาทำให้ดินหดตัวนะครับเนื่องจากมีดินเหนียวอะไรบ้างเนี่ยเราก็เลย ใช้เป็นตัวไฮโดรกาดป้องกันไปอีกนิดนึงนะครับผมก็เลย ก็จะเป็นประมาณนี้น้ำยาไฮโดรกาดไอ ตัวไทซิลนี่ผมใช้ไปสิบลิตรนะครับไฮโดรกาดผมใช้ไปสามลิตร ก็ สรุป เหล็ก เหล็กตรงนี้นะครับผมใช้ ทั้ง ใช้สี่คูณสองนะครับทั้งหมดนะครับอยู่ที่ ผมคิดไปอยู่ที่ เหล็กสี่คูณสองเนี่ยผมใช้อยู่สามสิบสี่เส้นนะครับก็คือเราเดินเป็นอาศัยรอบด้านบนนะครับแล้วก็โค้งด้านล่างนะครับโค้งด้านล่างนี่ ก็ใช้เหล็กกล่องนะครับประกบคู่แล้วก็ทำ ขั้นตอนการทำงานก็จะอยู่ในในอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือทำไว้ให้ดูแล้วก่อนที่จะ วันนี้ก็จะมาพูดแค่พูดเรื่อง ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีอยู่เหล็กสี่คูณสอง สามสิบสี่เส้นนะครับแล้วก็สามคูณหนึ่งเนี่ยใช้ไปหกสิบหกเส้น สองคูณหนึ่งนี่สิบเส้นนะครับผม ก็รวมราคาตอนนั้นก็ มาจบอยู่ตอนนี้นะครับ รวมทั้งการตกแต่งทำฝ้าทำอะไรเรียบร้อยนะครับมีการใช้น้ำยา ด้านไหนบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะอยู่ตอนนี้ ต้องบอกก่อนนะครับ มันมีค่าแรงด้วยครับผมค่าแรงอ่ะเราเราคิดเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คิดหลังนี้อยู่ที่ หนึ่งแสน ห้าหมื่นบาทนะครับ ก็ เนื่องเนื่องจากเรา คิดคร่าวๆออกมาเป็นตารางเมตรนะครับก็ จะประมาณนี้แล้วก็จะมีการ ทำเล็กๆน้อยๆอีกครับมันจะมีโดมดินโดมอะไรอีกนะครับก็ รวมด้วยนะครับโดมดินค่าใช้จ่ายทำตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับรวม อาจจะรวมค่าแรงไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ รายละเอียด ก็ ค่าวัสดุอุปกรณ์นะครับก็จะอยู่ประมาณรวมทั้งช่องแสงทั้งหมดเนี่ย ประมาณ อ่า สองแสนครับผม สองแสนนี่หมายถึงว่า รวมค่าอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับที่ทั้งเป็นทั้งพื้นโครงสร้างหลังคาก้อนดงก้อนดินอะไรทั้งหมดนะครับ แล้วก็ระบบไฟ อุปกรณ์จะอยู่ที่ประมาณสองแสนครับผมแล้วก็ ค่าแรงก็จะอยู่ที่แสนห้านะครับผมแล้วก็จะมีการทำเป็น พวกเอาตัวน้ำยามาเพิ่มด้วยอะไรด้วยนะครับก็จะอยู่ที่ หลังนี้ก็จะอยู่เฉียดเฉียด สาม จุดเก้าแสนครับผม ราคา อันนี้ รวมค่าใช้จ่าย ที่จ้างแรงงานมาทั้งหมดแล้วนะครับว่าประมาณนี้นะครับ แต่ ต้องพูดก่อนว่าแต่นะครับยังไม่ได้รวมค่าแรงตัวเองเลยนะครับตรงนี้ เพราะค่าแรงผมในการ คุมทำทุกอย่างเนี่ยเนื่องจากเราคุมเองทำเองทุกขั้นตอนนะครับ ก็ ตรงนี้ไม่ได้รวมลงไปนะครับเพราะว่ามันมี มันจะมีตอนที่เราทำหลายๆอย่างนะครับแล้วเราไม่ได้ลงนะครับมันก็เลย จะต้อง <laughs> เขาเรียกอะไร จะต้องเผื่อให้ตัวเองด้วยนะครับระยะเวลาที่ทำก็ หลายเดือนอยู่ครับตรงนี้ก็ประมาณ จบที่ ธันวาก็ เมษามิถุนาพฤษภากรกฎาสิงหากันยาก็อยู่ประมาณ ตกแต่งนะครับก็ประมาณห้าเดือนแต่อันนี้ก็คือ ร้านข้างล่างเราไม่ได้รีบทำนะครับเราแค่ เขาเรียกว่าอะไร ทำไปเรื่อยๆครับแต่ร้านตัดผมเนี่ยเสร็จก่อนแล้วนะครับเพราะว่าร้านตัดผมเปิดก่อนนะครับมันก็เลยยืดระยะเวลาไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำไปทีละนิดนะครับก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ค่าใช้จ่ายที่ทุกๆท่านรอรับฟังนะครับว่า ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ บ้านดินสองชั้นตรงนี้ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้เผื่อไปนิดนึงก็ เผื่อไปสี่แสนเลยก็ได้นะครับผม เฉพาะ อาจจะมีจุกจิกเล็กๆน้อยๆอีกอะไรเงี้ยก็เผื่อคิดคิดผิดพลาดไปนะครับก็ ผมก็ตีไปตัวกลมๆนะว่าประมาณสักสี่แสนนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับทุกขั้นตอนนะครับ การทำงานนี่ ก็ ต้องไปดูขั้นตอนการทำงานนะว่ามันมีความยากง่ายขนาดไหนนะครับ ซึ่งถ้า ถ้าทำเองได้ ก็ราคาจะอยู่ประมาณนี้ครับผมแต่ว่าถ้าจ้างก็ ค่อนข้างจะสูงกว่านี้อีกประมาณสัก นิดนึงครับผม เพราะว่าขั้นตอนการทำงานมันค่อนข้าง ลำบากพอสมควรครับผม ก็ต้องให้ดูในในจุดพวกนี้นะครับ เนี่ย เราจะทำออกมาให้ ไม่เหมือนเขานะครับ ซึ่งซึ่งจุดพวกนี้เรา เราคิดว่า ทำออกแบบมาเพื่อที่จะ ไม่ให้เหมือนชาวบ้านนะครับผมก็เลย อยากทำเป็นร้านตามตามใจที่เราต้องการนะครับก็เลยทำประมาณนี้ ส่วนท่านไหนจะทำในรูปแบบไหนก็ สุดแล้วแต่เรานะครับอันนี้ทำมาให้ดูว่าเออถ้า เราทำเอง รวมทั้งคุมงานเองด้วยนะครับค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ประมาณคร่าวๆประมาณนี้ ก็เป็น ค่าใช้จ่ายที่สุทธิแล้วครับประมาณนี้ อาจจะมีบวกขึ้นนิดๆหน่อยๆก็ไม่เกินสี่แสนครับผม แต่ต้องบอกกันนะครับต้องทำเองนะครับผมมันถึงจะได้ราคานี้ส่วนการจ้างนี่ ราคานี้ไม่ได้ครับผมเพราะว่า ทุกขั้นตอนนะครับมัน ค่อนข้างลำบากครับผม ยิ่งเป็นหลังคาดินแล้วยิ่งแล้วนะครับเพราะว่า อืม จะต้องทำไม่ให้เกิดรอยแตกรอยร้าวเพื่อที่จะเราจะต้องมาต้องแก้นะครับ แล้วก็ทำให้ดีกว่านี้นะครับถ้าเป็นการทำหลังคาดิน อันนี้ก็เป็นแค่การทดลองทำนะเนื่องจากผมทำเองแก้เองด้วย ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเกี่ยวกับการทำ หลังคาดินสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าจ้างช่างทุกวันนี่ ก็ไม่ไหวครับผมราคาค่อนข้างสูงจริง ก็ มา เนี่ยครับมันยากพอสมควรเลยนะครับเกี่ยวกับการทำทำหลังคาดิน ก็ถ้าใครอยากลดขั้นตอนจุดนี้ไปก็ไปทำหลังคาทั่วไปก็ได้นะครับแต่ว่า ก็อย่างว่าเราถ้าทำทำมาถึงจุดนี้แล้วถ้าผมไม่ทำในในตรงนี้ผมก็รู้สึกว่า มันยังไม่ถึงที่สุดของผมเองนะครับมันก็เลยอยากอยากทำออกมาให้รับชมประมาณนี้นะครับ เนื่องจากเราคิดว่า ถ้าเราทำหลังคาทั่วไปนะครับจุดแตกต่างมันก็ไม่มีนะครับ มันก็เลยทำเพื่อที่จะ เอ่อเป็นการทดสอบตัวเองนะครับว่า เนื่องจากมันก็มีการรั่วซึมตั้งแต่ครั้ง ประมาณสักโดนฝนไปประมาณสัก สามสี่ เดือนนะครับ เนื่องจากเราใช้น้ำยาไม่ถูกนะครับมันแล้วก็เป็นการลองผิดลองถูกหลายๆขั้นตอนนะครับ ก็เป็นความผิดพลาดของผมเองผมก็ไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าผมทดลองจบแล้ว ก็หลังคาดิน ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับสำหรับคนที่คิดจะทำนะครับ เพราะว่าเรามีตัวน้ำยาเรียบร้อยนะครับ ตัวน้ำยาก็ ไม่ยากครับผม ใช้ใช้ได้ครับถ้าในในส่วนของหลังคาผมก็แจ้ง แจ้งขั้นตอนไปหมดแล้วนะครับว่าใช้ อัตราส่วนประมาณเท่าไหร่นะครับ ใช้ในปริมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจตัวน้ำยานะครับ ก็ ติดต่อมาโดยตรง หรือติดต่อไปทางที่พี่เขาก็ได้นะครับ บอกพี่เขาว่ามาซื้อน้ำยาล็อกซอยก็จะมี สิทธิบัตรของเขา นะครับผม ก็ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับตัวน้ำยาก็สั่งพี่เขาไปนะครับ ก็บอกชื่อผมไปนะครับว่า อัน ช่างใหญ่แนะนำมาทางทางร้านพี่เขาก็จะ ลดให้ สามเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็แจ้งแค่เบอร์โทรนะครับ หรือบอกแค่ช่างใหญ่ก็ได้ครับ เอาเบอร์โทรไปก็ได้นะครับ ก็ของผมเป็น ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ ห้า สอง เก้า หก สอง หก สี่ ครับผม ก็เอาเบอร์นี้ให้พี่เขาตอนที่สั่งน้ำยานะครับ จะใช้ตัวไหนอะไรยังไง ก็ ปรึกษาพี่เขาดูอีกทีนะครับว่า อืม สิ่งที่ต้องการจริงๆคืออะไรนะครับ เขาจะได้อธิบายในการใช้ น้ำยาให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของแต่ละท่านนะครับ ส่วนของผมก็ จบเรียบร้อยนะครับ การทำงานก็ ไม่มีอะไรครับ เหลือแค่ไป ไปแก้งาน Remap Earth อีกนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็คือยัง ยังไม่ค่อยว่างครับ เปิดร้านตัดผมอยู่นะครับ แล้วก็ ลูกค้าก็มีทุกวันครับผม เวลาเราจะไปทำก็ เดี๋ยวต้องหาวันหยุดครับ อันนี้ต้องช่วงนี้หาเงินไปก่อน เป็นเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะหา ช่วงวันหยุดเล็กๆน้อยๆไปทำนะครับ ตอนนี้ก็ก็เดินไปนิดเดียวนะครับ บ้านอีกหลังนึงก็ ก็ไม่มีอะไรนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ก็มาสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับ ก็ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็แค่ว่า ถ้าคิดจะทำนะครับ ลงมือทำตั้งแต่วันนี้นะครับ ไม่ปีนี้ก็ปีหน้าครับ สำเร็จแน่นอนครับผม สวัสดีครับ